สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพบครูของลูกนะคะ ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ และลำดับต่อไปนะคะ เราจะมารับฟังแนวนโยบายจากคณะท่านผู้บริหารค่ะ ขอเชิญรับฟังค่ะ
ครับผมเรียนท่านผู้ปกครองทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมวันพบครูของลูกในวันนี้นะครับผมนายเรวัฒน์นกสว่างผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสุทธิวราราม ซึ่งได้รับการบรรจุและแต่งตั้ง ให้มาดำรงตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการณที่แห่งนี้นะครับ ในส่วนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านเป็นอย่างสูงที่ได้ช่วยในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมดูแลนักเรียนของเรา ตั้งแต่ในเรื่องของระเบียบ ของตัวนักเรียนเองการมาโรงเรียนแต่เช้านะครับ และที่สำคัญก็คือเรื่องของการให้การสนับสนุนในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆที่เพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมลูกเสือของระดับชั้นม.ต้นกิจกรรมในเรื่องของกีฬาภายในซึ่งโรงเรียนของเราในภาคเรียนที่สองจะมีกิจกรรมที่เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทัศนศึกษาซึ่งได้ดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้ว ในโอกาสวัน พบครูของลูกวันนี้เนี่ยสิ่งที่โรงเรียนอยากจะ มุ่งหวังแล้วก็อยากจะให้เกิดก็คือให้ทางผู้ปกครองนะครับได้ดูผลการเรียนของลูกๆของเราแล้วก็ปรึกษากับคุณครูที่ปรึกษาหรือคุณครูประจำวิชานะครับว่าวิชาที่ ได้เนี่ยคะแนนทำอย่างไรถึงจะให้ผ่านหรือคะแนนที่มีอยู่แล้วเนี่ยทำยังไงสามารถที่จะทำให้คะแนนได้สูงขึ้นนะครับเพราะว่าโดยนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการให้นักเรียนเนี่ยปลอดศูนย์รมสแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องอยู่บนพื้นฐานของมาตรฐานการจัดการเรียนรู้ของโรงเรียนแล้วก็ การจัดเรียนการสอนด้วยนะครับ มีกิจกรรมที่จะแจ้งให้ทราบนะครับแล้วก็ขอเน้นย้ำในเรื่องของการช่วยปลูกฝังการรักษาทรัพย์สินนะครับไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินของที่บ้านเองทรัพย์สินของโรงเรียนนะครับเพราะตรงนี้เนี่ย ในข้อมูลที่ผ่านมาเนี่ยเราพบว่า มีการ ทำทรัพย์สินของโรงเรียนเสียหายในในหลายๆรายการเพราะนั้นเนี่ย เพื่อให้การ เพื่อให้การบริการกับนักเรียนเนี่ยมีความปลอดภัยก็อยากจะให้ช่วยนะครับในเรื่องของการปลูกฝังนะครับการรักษาทรัพย์สินนะครับของโรงเรียนนะครับต่อมามีกิจกรรมที่จะประชาสัมพันธ์นะครับซึ่งเป็น กิจกรรมของทางสมาคมผู้ปกครองและครูก็คือเรื่องของการ กิจกรรมที่เรียกว่า กินข้าวกับครูนะครับซึ่งจะเป็นกิจกรรมที่ได้ประชุมกันและก็ถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์ซึ่งได้กำหนดไว้ในช่วงเดือนกรกฎาคมนะครับใน ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด นะครับ แล้วก็กิจกรรมหนึ่งที่ จะแจ้งให้กับผู้ปกครองทราบก็คือเรื่องของกิจกรรมบวชสามเณร ฤดูร้อน ซึ่งทางวัดสุทธิวรารามนะครับได้แจ้งมาก็ เป็นการถวายบวชเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติให้กับ ในหลวงรอสิบของเรานะครับ ก็ จะจัดในช่วงเดือนมีนาคมก็ถือว่าเป็นส่วนที่จะประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ปกครองนะครับ แล้วก็ในวันนี้ขอขอบคุณผู้ปกครองเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้สละเวลานะครับ มาร่วมกิจกรรมกับทางโรงเรียน และทางโรงเรียนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับ ความอนุเคราะห์ ด้วยดีแบบนี้ ในโอกาสต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่าน ดิฉันนางสาวเยาวดีรูปพรม รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารวิชาการ ในวันนี้ยินดีต้อนรับผู้ปกครองทุกท่านสำหรับการรับผลการเรียนในภาคเรียนที่สอง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในวันนี้ผู้ปกครองทุกท่านจะได้พบกับครูที่ปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นหนึ่งท่านหรือสองท่านนะคะสำหรับบางห้องเรียนจะมีครูที่ปรึกษาเพียงท่านเดียวค่ะ ในวันนี้ผู้ปกครองทุกท่านจะได้รับทั้งผลการเรียน การสอบกลางภาคเรียนที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และคะแนนพฤติกรรม รวมทั้งบางท่านที่จ่ายหรือชำระค่าบำรุงการศึกษาแล้วก็จะได้รับใบเสร็จไปด้วย นะคะ ในปีการศึกษานี้กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบาย Zero Drop Out ซึ่งเป็นนโยบายสำหรับการปลอดศูนย์รอ มศ และมผ ดังนั้นจึงฝากความร่วมมือกับผู้ปกครองทุกท่านในการช่วยดูแลบุตรหลานของท่านในการรีมาร์คคะแนนเก็บเต็ม สามสิบ นะคะ รวมทั้งคะแนนสอบซ่อมกลางภาค ซึ่งนักเรียนทุกคนจะสามารถสอบซ่อมกลางภาคได้ถึง สิบสี่ คะแนนจากคะแนนเต็ม ยี่สิบ ในช่วงเวลาที่คุณครูประจำวิชาได้กำหนดมอบหมายเอาไว้ให้ นะคะ ในภาคเรียนที่สองนี้ นักเรียนจะมีกิจกรรมค่อนข้างมาก ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนในครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ซึ่งมีกำหนดการแข่งขันในวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ มีทั้งหมด หนึ่งร้อย รายการ นักเรียนที่เข้าร่วมการแข่งขันนั้นจะมีถึง สองร้อยยี่สิบเจ็ด คนด้วยกัน นะคะ นอกจากนี้ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ นักเรียนที่ศึกษา รอดอนะคะ ในปีที่สอง จะต้องมีการไปเข้าค่ายรอดอในช่วงระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ และนักเรียนมหก นะคะ สำหรับรอดอปีที่สาม จะต้องไปเข้าค่ายรอดอในระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ แปด กุมภาพันธ์ หลังจากนั้นนักเรียนก็จะมีการทดสอบปลายภาคในช่วงระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ ในช่วงระหว่างนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากผู้ปกครองในการที่จะดูแลบุตรหลานของท่าน ช่วยรีมาร์คคะแนนเก็บและคะแนนสอบซ่อมกลางภาค และเตรียมความพร้อมสำหรับการสอบปลายภาค ตามวันเวลาที่ได้กล่าวเอาไว้ ตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ Zero Drop Out ซึ่งห้ามมิให้นักเรียนติดศูนย์รมสและมผข้ามภาคการเรียนสำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เรียนท่านผู้อำนวยการท่านรองผู้อำนวยการ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่เราได้กลับมาพบกันนะครับผมเองนะครับ รองณพลดำรงธนชัยนะครับเป็น ผู้รับผิดชอบในเรื่องของงานกิจการนักเรียนนะครับก็ ในช่วงนี้นะครับเป็น ช่วง สุดท้ายของ ปีการศึกษานี้นะครับ ซึ่งผมเองก็มีความห่วงใยนะครับอยากจะย้ำเตือนกับ นักเรียนแล้วก็ท่านผู้ปกครองด้วยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับหลังจากนี้ไปเนี่ยเราคงไม่ได้มาพูดจาพูดคุยกันหรือว่าได้แนะนำกันแล้วนะครับเพราะว่าก็คงจะใกล้ปิดเทอมด้วยนะครับก็อยากจะฝากในเรื่องของความปลอดภัย ในเรื่องของการใช้รถนะครับการเดินทางไปไหนมาไหนก็แล้วแต่เราเองเราก็มีความปรารถนาดีไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุอยากให้เกิด ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับกับนักเรียนของเรานะครับซึ่ง ในแต่ละปีเนี่ยมันก็มีปัญหาอยู่นะครับก็ย้ำเตือนนะครับถ้าหากผู้ปกครองมีความตระหนักก็ช่วยดูแลบุตรหลานของท่านนะครับคำนึงถึงความปลอดภัยเป็นหลักสำหรับเรื่องต่อไปนะครับก็คือในเรื่องของ การ ดูแลตัวเองนะครับที่ อยู่ในโรงเรียนวัดสุทธิวรารามแห่งนี้นะครับซึ่งเราเองนะครับก็ตระหนักดีว่าพยายามที่จะทำให้บุตรหลานของท่านมีความเป็นสุภาพบุรุษสุทธิวรารามนะครับก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยนะครับแต่งกายดีกิริยามารยาทดีมีความสุภาพเรียบร้อยนะครับก็อยากจะย้ำเตือนให้ นักเรียนบุตรในความปกครองของท่านนะครับดูแลในเรื่องของ ระเบียบวินัยนะครับปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดนะครับซึ่งเราเองนะครับเรากำหนดระเบียบกรอบเขตมาต่างๆพวกนี้นะครับก็เพื่อความที่จะให้พวกเราอ่ะมีความเป็นสุภาพบุรุษนะครับไปไหนมาไหนเราจะได้มีสุขอนามัยนะครับที่ดีนะครับมีความ เรียบร้อยว่างั้นเถอะนะครับนะก็อยากจะฝากย้ำเตือนไว้ในสองประเด็นหลักๆเหล่านี้นะครับก็ขอฝากผู้ปกครองแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่ให้ความร่วมมือดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดีแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองที่เคารพดิฉันนางสาวศศิธรชูชื่นรองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลการเงินและสินทรัพย์วันนี้มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาพบปะผู้ปกครองค่ะค่ะสำหรับวันนี้นะคะงานการเงินก็มีเรื่องแจ้งเพียงเล็กน้อยนะคะเรื่องแรกนะคะ สำหรับ ท่านผู้ปกครองนะคะที่ชำระเงินบำรุงการศึกษามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ท่านจะได้รับใบเสร็จนะคะเงินบำรุงการศึกษานะคะจากคุณครูที่ปรึกษาค่ะสำหรับท่านผู้ปกครองที่ยังค้างชำระเงินบำรุงการศึกษานะคะท่านสามารถสอบถามยอดค้างชำระได้จากคุณครูที่ปรึกษานะคะและสามารถดำเนินการชำระนะคะได้ที่กลุ่มบริหารงานบุคคลการเงินและสินทรัพย์ในวันและเวลาราชการค่ะ ค่ะ ก็มีเรื่องอีกเรื่องนึงนะคะที่อยากจะขอความกรุณานะคะก็เนื่องจากโรงเรียนนะคะเป็นมีงบประมาณที่จะต้องใช้จ่ายในต่อปีนะคะปีละสี่สิบล้านโดยประมาณนะคะโดยโรงเรียนเนี่ยจะได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐนะคะประมาณสิบล้านโดยประมาณนะคะดังนั้นสามสิบล้านที่เหลือเนี่ยก็จะมาจากเงินที่ท่านผู้ปกครองได้ชำระเงินบำรุงการศึกษาเข้ามานะคะโดยโรงเรียนจะมีค่าใช้จ่ายประจำนะคะค่าน้ำค่าไฟค่าสาธารณูปโภคนะคะต่อเดือนเดือนละ ทั้งเทอมนะคะทั้งปีงบประมาณนะคะปีละสามสิบล้านบาทนะคะและที่เหลือนะคะสิบล้านตรงนี้ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายที่จะนำมาสนับสนุนโครงการกิจกรรมต่างๆเพื่อพัฒนาศักยภาพลูกๆของเรานะคะนอกเหนือจากการเรียนการสอนในชั้นเรียนนะคะค่ะดังนั้นก็จะขอความกรุณานะคะท่านผู้ปกครองนะคะที่ยังค้างชำระนะคะได้ชำระเงินบำรุงการศึกษาเข้ามานะคะเพื่อเป็นการสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของโรงเรียนต่อไปค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะผู้ปกครองที่มีนักเรียนนะคะอยู่ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามและมัธยมศึกษาปีที่หกนะคะอยากให้ผู้ปกครองนะคะดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะให้แล้วเสร็จก่อนที่จะสอบปลายภาคนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อไม่ให้เป็นการสะสมให้เป็นภาระของท่านผู้ปกครองนะคะเพราะมีบางท่านนะคะก็ค้างชำระมาในหลายๆเทอมนะคะก็จะทำให้ เกิดความยากลำบากนะคะในการชำระนะคะเนื่องจากสะสมเป็นจำนวนมากนะคะ ค่ะ ทั้งนี้นะคะสำหรับนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สามและหกเนี่ยก็จะมีผลต่อการรับเอกสารในการจบการศึกษานะคะดังนั้นก็ขอให้ผู้ปกครองนะคะดำเนินการให้ให้แล้วเสร็จนะคะก่อนก่อนสอบปลายภาคค่ะ ค่ะกลุ่มบริหารงานบุคคลการเงินและสินทรัพย์ก็มีเรื่องที่จะพบปะพูดคุยแล้วก็ขอความกรุณาเพียงเท่านี้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับแนวนโยบายจากคณะท่านผู้บริหารโรงเรียนวัดสุทธิวรารามนะคะลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะพบปะพูดคุยนะคะปรึกษาปัญหาต่างๆรวมไปจนถึงรับฟังข้อชี้แนะจากคุณครูที่ปรึกษาค่ะ